สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเล่นในด่าน Black Highway นะคะโจรสลัดสุดใจร้าย นั่นเองคือเก็บเหรียญแล้วก็ไปให้คุณปู่โจรสลัดยิงถล่มฐานทัพนั่นเองนะคะ ก็มาดูกันว่าเราจะเล่นแล้วเป็นยังไงนะคะ ซึ่งวันนี้ดิฉันจะเล่น Gastro Gastro something like that but actually cannot I cannot uh, pronounce it so แทนแทนแทนมาแล้วมาแล้วมาแล้ว ค่อนข้างจะมาปิงด้วยนะคะ เดี๋ยวก่อนไม่แน่ใจเช็คก่อน อ่าไม่เยอะไม่น้อยนะคะ มี Network Strike ประมาณสองค่ะ ก็พยายามค่ะ อันแรกจะอัพอันนี้นะคะ Extra ที เอ็น ที นะคะทำให้ตัวระเบิดเราค่อนข้างที่จะมี damage เพิ่มขึ้นเล็กน้อย
All right, I'm giving you
Secure this watchtower.
ten seconds. Five, four, three, two, one.
ไปเล
No quarter.
ย ฝั่งตรงข้ามยังไม่ได้เช็คนะคะว่ามีใครบ้าง ก็เดาๆเอานะคะ เนี่ยฉันรู้ว่าลิลลี่กำลังจะมา ระเบิดกันระเบิด จ้า Oh my god
Well, this has been fun. No need to be pushy.
โอ้ยเชนมาแล้ว
There's treasure on the dock. Be quick and grab it. Hero slay.
อ้ามีโนวามาด้วย
And maybe I'll turn me cannon on your foes. Oh, that had to hurt. Killing
Actuators online.
ฝั่งนั้นมีใครบ้างฝั่งนั้นมีสการ่า ลิลี่ วาลา นะคะ โนวา แล้วก็เชน ก็คือมีเชนไว้เป็นแทงนั่นเอง ส่วนโนวาก็มาตามเก็บ ฉันเชื่อค่ะว่าเธอมารอแน่นอน ถ้าเกิดเธอมารอฉันก็จัดให้นะคะ วิ่งหนีก่อน วิ่งหนีก่อน
You're killing spree. Two in a row. A good kill there.
นาซิโบ
Choose a talent.
ต่อมานะคะ เอามาอันที่สองนี้นะคะ
Huh? Oh, yeah, sure. Whatever.
ฉันจะรอ
I can handle that.
You're hurt. I'm not getting up.
Way to go. Grind in gear.
โอเค ก็เราค่อนข้างที่จะอยู่ในรูปเกมที่ค่อนข้างได้เปรียบเล็กน้อยนะคะ เราก็จะไปดันบอทกันนิดนึง
On top.
เอ้ยดัน top แป๊บหนึ่งนะคะ เพื่อที่ว่าเราจะได้เห็น vision ฝั่งฝั่ง top ตรงนี้ เพื่อเราจะได้เห็น vision ฝั่ง top ตรงนี้
Ugh, this thing is heavy.
เพื่อเราจะได้เห็น อ่ะ พูดซ้ำๆซากๆ เพื่อเวลาทำกอ เพื่อเวลาเรามากอลัมน์เราจะได้รู้ไงเขาว่ามาหรือว่าเขามาหรือเปล่า เวลาเช็ค ว่าเรากำลังจะมาแจมฉันรู้ ฉันเอานี้แอบไปก่อน
I can handle that.
ฉันรู้ว่าเธอคิดยังไงอ่ะ
Actuators online.
Choose a talent.
ต่อมานะคะ อันที่สามค่ะ slow นะคะ จะทำให้ slow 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 เวลาลูกค้าเจอ เอ้ย ไม่ใช่ลูกค้า เวลาฝั่งศัตรู เข้ามาในเขต
Huh?
ป้อมยิงของเราเนี่ย ก็คือทำให้
Hunt. It's right there!
เขาติด slow นั่นเอง
Go grab!
คือหนึ่งก็จะช่วยทำให้เราหนีได้ง่ายขึ้น และสองอาจจะช่วยทำให้เขาหนียากขึ้น ตบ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  และเมื่อเขาหนียาก ขึ้นเราก็จะได้เปรียบนั่นเอง
No need to be. I'm going.
เราจะต้องถึงก่อน
Out of mana.
ถล่มถล่มถล่ม
Yeah, baby. Out of mana.
ถล่ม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 อย่าเพิ่งเป็นไรไปนะคะขอฉันขอแป๊บหนึ่งใกล้ละใกล้ละ
I'm low on mana.
ฉันจะได้แบบว่ามีอันติเมตก่อนชาวบ้านจะช่องเขา
Yeah, baby.
อ้ายใกล้ละใกล้ละใกล้ละอย่านะ โอ้ยช้ามาก
Huh?
เลย
Heroes paid up? Bah, who cares?
อ้าย
Let's get to the fun part! <laughs> Nothing but rubble left!
That's it. Keep it up.
<laughs> Choose a talent!
I can handle that.
You had better go heal.
I know I have to go here.
Took Davy Jones' locker with you.
ต่อมาเดี๋ยวฉันจะมาเอาตรงนี้นะคะ
That's enough! We don't be working for free!
เสร็จ แสดงว่าโนว่าฝั่งนั้นต้องเป็น
Grind in gears.
ผู้เล่นหน้าใหม่แน่นอนเพราะเขาเล่นค่อนข้างที่จะค่อนข้างที่จะไม่ค่อยรู้นะคะว่า
Actuators online.
อันไหนควรต่อ อันไหนควรหนีอะไรอย่างเงี้ยฮะ อย่าแลกสิคะ เกมกำลังได้เปรียบ
No need to be
โอ้ลืมเหรียญลืมเหรียญฉันก็จะไปพุชต่อ
Ugh, this thing is heavy.
เวลานี้ไม่หยุดนิ่งการพุชเลยนะคะฉันรู้ว่าเธอสะสมสแต็กอยู่นะคะ เพราะฉะนั้น อ่ะ ไม่หนีเธอก็ติดสตันนะจ๊ะดาเลงนี่ก็น่าจะถ้าจะหน้าใหม่เช่นกัน
Huh?
เธอไม่รู้หรอคะว่าระเบิดของดิฉันนี่มันติดสตันได้ ฉันกักไว้ค่ะ ไม่ต้องมีคนหนีนะคะ ตุ๊บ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 
Need more banishing.
ตุ๊บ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  ว้าย ว้าย ช่วย ด้วย
You're dead, matey. Welcome to the crew.
My God นางได้สี่เหรียญเลยอ่ะ
Seems we've reached an accord. Let's show your enemies a jolly good time. Ha ha! I love it!
นานจัดไปจัดไปเคลียร์ให้ครบเคลียร์ให้ครบ จัดไปเลยจัดไป เด้งเด้งต่อไปอัพอันที่สามนี้นะคะทำให้ damage
On top of it.
มากมายมากมีผสมผสานนะคะ คือ damage เวอร์ขึ้นนั่นเอง
All cannons hold!
No need to be pushy.
No no take a big one first. Get big one.
What good's a pirate without a little treasure? <laughs> A good
เธอก็ตายเช่นกัน
in a row!
Never mess with a goblin.
อ่ะตายตายไหมตายไหมตายเช่นกันบอกแล้วว่าอย่ามาแหยม ดิฉันไม่ใช่ผู้เล่น แบบว่า หน่อมแนมนะคะดิฉันกล้าได้กล้าเสียค่ะ ตายเป็นตาย เล่น Gazlowe ต้องตายเป็นตาย ไม่แอปไม่แอป อ้ายตายละตายละ อ้าย
Oh,
อ้ายฉันตายเลย โนวาก็ตายเช่นกันบอกแล้ว
that had to hurt.
ฉันจะไม่ตายเพียงคนเดียว
Boys, <laughs> let's liven up this place. One less fort. Show these landlubbers what we're made of. Choose a Talent.
ต่อมานะคะ เพิ่ม เอ่อ ยังไงอะ เพิ่มระยะการยิงให้ไกลขึ้นสำหรับ
Mercenary camp.
สำหรับ เอ่อ ไอ้ป้อมยิงเล็กของเรานะคะ
You miss me?
ก็ทำให้เขาก็ติดสโลว์เยอะขึ้น ไม่ได้ติด
Who's got the coin for me service?
ขอบเขตในการยิงไกลขึ้น ก็โดนเขาเร็วขึ้น ง่ายขึ้น เขาก็จะติดสโลว์อย่างรวดเร็วง่ายดาย หนีก็หนีไม่ได้แน่นอนนะคะ เพราะติดสโลว์ เกมนี้ ซี ซี เร้าใจมากค่ะ บอกเลย
Oh, yeah, sure.
ก็ประคองเกมกันไปนะจ๊ะ เจนน่าอย่าไปคนเดียวสิคะ เจนน่าก็ตายสิคะ ถ้าเกิดเจนน่าไปคนเดียว
Grind in gears.
เอ๊ะ ทำไมฝั่งนั้นเขาตายกันอย่างรวดเร็วรวดขนาดนั้นนะคะ
There's no one left to stop you! <laughs>
พี่ยังไงอะ เหมือนมาแจกฟรีอะไรเงี้ย ฉันให้ฟรี
These mercenaries could be of use to us.
Keep the straw! Seems we've reached an accord. Let's show your enemies a jolly good time.
โอ้โห คอเดียวกัน นาซิโบ ชอบจิกเหมือนกัน
On top.
เล่นแล้วเข้าขากันดีมาก จิกเหมือนกันเลย อย่าหลุดนะจ๊ะ อย่าแหลก อย่าหลุด
Straw.
please มาถึงก็เสร็จแล้ว
Actuators online.
I think they've had enough. <laughs>
ฉันเตรียมพร้อมละ อ่ะ เข้ามาสิ ฉันมีป้อมนะ ดูสิ ดูขีดสิจ๊ะ ขีดความสามารถยิงถึงเรือเลยอ่ะ ดูสิ อ่ะ ตั้งเลยสามอัน ช่องเจ็ดสีทีวีเพื่อคุณลูกโลโก้ เห็นไหม อย่าไปกันไกลนะจ๊ะ โอ้ย สกาล่าโผล่มาผิดที่ สกาล่าโผล่มาผิดที่ อ้าย สกาล่าโผล่มาผิดที่
Oh, yeah, sure.
บอกแล้ว สกาล่าโผล่มาผิดที่ แต่สกาล่ารอดเฉยเลยอะ
Need that wallet anymore, do you?
Heroes
Tingling.
เอาใครฆ่าใครตายแล้วเนี่ย อื
Ugh, this thing is heavy.
อ่ะ ฉันตั้งสองอัน หล่อนกล้ายิงฉันหล่อนก็เสร็จอ่ะ ฉันจะปล้น
Focus upon this hero.
ปล้นไม่ให้เหลือแม้แต่ชิ้นเดียว
You know what? Treasure for everybody! But mostly for me. <laughs>
ปล้นไม่ให้เหลือแม้แต่ชิ้นเดียว จำไว้ชะ
I can handle that.
เห็นมันน่ารักไหมนี่ ขี่พรมอลาดินนะคะ แล้วก็แบกตัวตลกก็ไปเยอะแยะมากมาย อ่ะ หลงทาง หลงทาง เลอะอ้าอ่ะ ช่วย ช่วย อ่ะ ช่วยยิงช่วย
No need to be pushy.
มานะเหลือเครื่องเดียวไปเติมมานะก่อนดีกว่า แต่ก่อนเติมมานะที่ฉันไปเอาไอ้นี่ก่อน สิบสามเหรียญนะซิโบ
Huh?
เธอรีบส่งเลย
They're all paid up? Bah, who cares? Let's get to the fun part! <laughs>
เวท เวท รอแป๊บหนึ่ง อย่าเพิ่งห้าวนะจ๊ะ ฉันรู้
Huh?
Don't wait for me!
Oh, yeah, sure.
Fire, you idiots!
โอ้ยเจน่าก็เล่นเลิศ ใครตายอ่ะ โอ้ยเลิศ เลิศ ฆ่าตายกันหมดเลย
Keep destroying! Cease fire! They want more! They'll need to pay up first!
บอกแล้วที่ฉันมาเก็บ
Still got it.
Going.
That one's not getting up!
บอกแล้ว
There's no one left to stop you!
Nap time, huh?
<laughs>
Yeah, that's cool.
Killing spree!
อ๋อนี่ฉันเก็บไม่หมดเหรอ
No need to be pushy.
ฉันจะค่อยกลับมาทีหลังแล้วกันนะ <laughs> ฉันเพนก่อน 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 อ่า น่ารักไหมสิบหกเหรียญ
Use to us.
บลูเซอร์แปลว่าอะไรวะ อันนี้เหรอ ฉัน เรียกแคม
Ugh, this thing is heavy.
อะ อ๋อ บลูเซอร์ โอ้โห ตั้งชื่อให้มันเขียนง่ายหน่อยไม่ได้เนี่ย บลูเซอร์ จะมดจะกา จะไก่จะเป็ดอะไรก็ว่าไป ดักแคม แมวแคม อะไรก็ บลูเซอร์ เขียนยาก อ่านยาก ดิฉันตกภาษาอังกฤษ โอ้ยยังไม่เอาฉันไม่เก็บฉันไม่เก็บฉันมีเยอะแล้ว
These mercenaries could be of use to us.
เย้นาซิโบค่ะนาซิโบอย่าพากันเข้ามานะคะ
Grinding gears. Actuators online.
แสดงว่าโนวามาแล้ว โนวาเข้ามาแล้ว เพราะว่าปกติ Watch Tower ตรงนี้จะเป็นอีกอันหนึ่ง
Your enemy has it out for you. <laughs>
I can handle that.
Fire that cannon, or I'll fire your skull.
โอ้วิ่งกันนะ
Stay.
วิ่งกันป่า ราบเลยจ้ะ
Good kill there. Excellent work. Two in
นั่นกระโดดกระโดดปัง
Actuators online.
อ่ะอ่ะอ่ะ
Your enemy's destroyed a part.
ไอเชนมา
Oh, that had to hurt. That's enough. We don't be working for free.
Ooh, it's all tingly. On top of it.
อ่ะโนว่ามันตายได้ไงอ่ะ ฝั่งนั้นอ่ะ อ่า victory victory แล้วนะคะ เกมนี้ต้องบอกว่าเล่นได้ จี จี รวดเร็วฉับไว ขอบคุณที่รับชมนะคะ เรามาดู status กันนะคะว่า จบเกมแล้วเราเป็นอะไรกันบ้าง แทนแทนแทน สองแสนหกแปด มีเพื่อนมาร่วมทีมด้วย ทีม Experience Win มี Play with Friends สี่สิบสาม นะคะ Status นะคะดิฉันค่าได้น้อยมากเลย น้อยที่สุดในทีมนะคะเพราะดิฉันไปมัวๆแต่ไปอยู่ในแคมป์แล้วก็ดันเลนนะคะ ก็โดยรวมก็เป็นที่น่า happy นะคะ มีความสุขค่ะ แล้วก็ถ้าเกิดใครสนใจ build นี้นะคะ ก็ไป replay ไปดูย้อนไปย้อนมาอีกทีนะคะ ก็คือไม่ยากหรอก เล่นๆไปมั่วไปเดี๋ยวก็ได้เองนะคะ ก็มีความสุขค่ะ ชอบกดไลค์ love กดแชร์นะคะ อย่าลืม subscribe Channel ของ PinkyChiwawa ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ